สวัสดีครับผม ManCanCook ผู้ชายทำอาหารนะครับ วันนี้ผมจะทำเมนูอร่อยตามรอยที่ชื่อว่า ทอดมันไข่เยี่ยวม้าแซ่บนะครับ ซึ่งแรงบันดาลใจนี้มาจากช่องดังช่องหนึ่งที่ชื่อว่า สร้างสรรค์เมนูไข่นะครับ โอเค มาดูกันว่าทำไงนะครับ เริ่มมาก็คือ ปอกไข่เยี่ยวม้านะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ทั้งหมด 3 ฟองนะครับ จับเลย ด้วยมือนะ สะอาดและล้างแล้วนะครับ แล้วก็ปั้นเป็นแผ่นๆทำร่องตรงกลาง นิ้วโป้งกด วางไข่ลงไป ที่เราต้องกดเพราะว่าเราต้องการให้หนาเท่าๆกันนะ แล้วก็ถ้าสังเกตแล้วยัง ไม่เพียงพอ เราก็เอาตัวทอดมันมาเติม เดี๋ยวเราก็จะใช้น้ำมันแบบพอดีเกือบท่วม เราก็ค่อยๆสาดน้ำมันใส่ ทอดมันนะครับ ตอนนี้ที่ต้องราดน้ำมันเพราะว่าเราอยากให้ มีความสุกไปทั่วของตัวทอดมันนะครับ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวสักพักเราก็จะพลิกด้านนะเพื่อให้สีสวยเท่ากัน สีสวยแล้ว ตอนนี้ก็เสียงเบาลงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปพัก มาทำน้ำยำกัน เริ่มต้นที่น้ำปลาแล้วก็น้ำเชื่อมนะ เหลือไว้หน่อยเผื่อปรับรสนิดนึง ตามด้วยน้ำเชื่อม ถ้าใครไม่มีน้ำเชื่อมก็ใช้น้ำตาล แล้วก็ผสมกันอย่าให้เป็นเม็ดแล้วกันนะ ทั้งหมด พอเสร็จน้ำยำเรามาเตรียมไข่กันครับ เราจะได้ราดน้ำยำลงไปในไข่ครับ ต่อไปเราจะมาหั่นไข่นะครับ ส่วนเทคนิคในการหั่นไข่ที่ดีคือมีดต้องสะอาดครับ ประมาณนี้ ว้าว ตัดรสชาตินิดนึง ยำไข่เยี่ยวม้าถ้าได้ทานคู่กับเครื่องดื่มอร่อยๆแบบนี้ เรียกว่า เพลิน ยาวๆเลย